สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดาราหนุ่มชื่อดังชี้แจงประกาศโสดแล้ว หลังภรรยาประกาศตามตัวมาหย่า ก่อนหน้านี้ช่วงปลายปี 64 ภรรยาของนักแสดงหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรโพสต์ข้อความผ่านไอจีส่วนตัวจบความสัมพันธ์กับหนุ่มอาร์ตี้แล้ว พร้อมประกาศตามหาตัวสามีหนุ่มมาเซ็นใบหย่า หลายคนก็ช็อกเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่ ล่าสุดอาร์ตี้ธนฉัตร ตุลยฉัตรเปิดใจครั้งแรกหลังคัมแบ็กวงการเต็มตัวอีกครั้ง ผลงานหนังเรื่องใหม่ The Leg บึงกาฬได้เผยถึงสาเหตุที่ยุติชีวิตคู่กับภรรยาสาว หลังแต่งงานกันมา 4 ปี ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็น เพราะเราไม่ได้ทำงานในวงการมาหลายปีแล้ว มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาทำให้เราฉุกคิดด้วยว่า หรือสุดท้ายแล้วต่อให้เราออกมันยังเป็นอยู่ ก็กลับมาทำงานซะเลย ผมมารู้เหมือนกันว่ามันมีการโพสต์แต่ผมไม่ได้อ่าน เพราะผมไม่อยากรับรู้อะไร ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วกัน ให้เป็นทางผู้ใหญ่เขานัดแนะกันเองดีกว่า ถามว่าหย่าหรือยังเจ้าตัวตอบว่ายังครับ ก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกัน ยังติดตรงนี้แหละครับ ถ้าถึงณเวลานั้นก็ไปหย่ากัน เอาจริงๆ ผมมองว่าถ้านัดเซ็นมันก็ได้แหละครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดอะไร ตัวผมไม่มีปัญหา ทางตัวผมพร้อมอยู่แล้ว จริงๆ ต่างคนต่างใช้ชีวิตมันก็ควรจะจบทุกอย่างได้แล้ว ไม่พูดถึงเขาดีกว่า ตัวผมทุกวันนี้ก็มีความสุข ถ้ามันจบแบบ 100% มันก็คงแฮปปี้ จะได้ทำอะไรก็ได้ ถามว่าไม่มีมือที่สามเป็นปัญหาของคนสองคนใช่ไหม เจ้าตัวตอบว่ามีผู้ใหญ่หลายๆ คนบอกผมว่า สุดท้ายถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าคนเข้าใจแบบนี้มันก็โอเค แต่บางคนเขาจะแบบว่าทำไม เพราะอะไร ซึ่งเราไม่อยากไปพูดถึงมัน ไม่มีมือที่สามครับ ถามว่ามีความสุขชีวิตโสด เจ้าตัวตอบว่าเราได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมา เราเป็นตัวของตัวเอง มันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูก มันมีความสุขมากๆ คนรอบข้างก็จะคิดว่าเราต้องทุกข์แน่เลย เครียดแน่เลย เราบอกว่าเราไม่ทุกข์ไม่เครียด การที่เราอยู่บ้านเราก็มีความสุข เราอยู่กับพ่อแม่ ณ ตอนนี้ผมเอาแค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว ได้ทำงานในสิ่งที่เรารักก็พอแล้ว วันที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิต เราก็ไม่ได้ไปป่าวประกาศบอก พอวันที่เรายุติเราก็อยู่ของเราปกติอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ขอบคุณครับ